เพราะมันไม่สามารถที่จะมันคำว่าปัจจัตตังเนี่ยรู้ได้เฉพาะตน หนูกินน้ำแก้วนี้ต่อให้หนูอธิบายยังไง คนอื่นก็ไม่รู้แต่เมื่อใดที่หนูยื่นให้ พี่หนึ่งต้องอันดับแรกต้องมีปากนะดูดได้รับรู้รสมีลิ้นอย่างเงี้ยมีอุปกรณ์น่ะ เนี่ยอุปกรณ์เราพร้อมแล้วความเป็นมนุษย์นี่แหละ ที่จะพัฒนาเพื่อที่จะให้เห็นอาการหรือเข้าถึงความเป็นจริงของธรรมชาติตัวนี้ มันไม่มีความลึกลับซับซ้อนอะไรเลยนะ ซื่อตรงมากๆเหตุตรงผลตรงแน่นอน เหตุมากพอผลเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ได้ร้องขอไม่ได้เกี่ยวกับความอยากได้หรือไม่อยากได้ไม่อยากถึงหรือไม่อยากถึงสร้างเหตุแห่งความทุกข์ ผลทุกข์แน่นอน สร้างเหตุแห่งความพ้นทุกข์ผลก็คือความพ้นทุกข์แน่นอน มองเข้ามาในขณะหนึ่งเนี่ยโอ้โหความรู้สึกเกิดขึ้นมีสัญญาต่อคนนี้โอ้โหโอ้โหในใจเนี่ยโอ้โหอยากกระทืบเขาเลย ถ้าเราระงับไว้ซะ โอ้โหร้อนขึ้นมาอึดอัดขัดเคืองแต่ถ้าเราให้กรรมตัวนี้เห็นไหมออกทางกายรู้ไม่ทันอารมณ์ตัวนี้เกิดขึ้นปุ๊บได้ไปทำเหตุตรงนั้น ถามว่าทำเหตุตรงนั้นจบ สุขไหม
ไม่สุข ยังกังวลอยู่นะ
กังวลอยู่ข้องเพิ่มด้วยกลัวเขาจะเอาคืน <laughs>
แล้วก็คิดแบบอยากอธิบายด้วยนะเหตุมันเกิดอย่างนี้นะฉันไม่ได้เป็นคนเริ่ม
ดีไม่ดีทีเนี้ย จ้ะเห็นไหมอยากอธิบายกับเขาแล้วก็ไม่อยากเป็นคนผิด กิเลสมันจะมีเหตุผลมากมายเพื่อที่จะให้เราทำในสิ่งนี้ ในเมื่อกิเลสมันมีเหตุผลให้เราทำได้ ทำไมเราไม่มีเหตุผลในการทำกุศลมั่ง เนี่ยลองเอามันมาแทงกันในลักษณะเนี้ย มันชวนเรานอนมันก็ชวนได้ทำไมมันชวนทำความดีเราไม่อยากฝืนขึ้นมาเลย ยิ่งมันชวนเราทำในสิ่งที่ไม่ควรทำให้รู้เลยนะ อนุสัยโดยกิเลสตรงนี้มันยังมีเยอะ แต่เมื่อใดที่มันอยากทำแต่ให้คนอื่นเนี่ยอ๋อ เราเริ่มละ มันเริ่มเป็นนิสัยใหม่แล้ว พอเมื่อใดที่มันพอใจในกุศล พอใจในความดีอะไรก็ได้นะ ที่เป็นความดี สมาธิจะเกิด แค่คิดอยากจะทำปีติเกิดทันทีตัวนี้แหละจะหล่อเลี้ยงทีนี้มากเข้าก็จะเป็นความอิ่มภายในเห็นไหม ปีติปาโมทย์
อาจารย์ครับมันจะพัฒนาขึ้นได้ใช่ไหมคะ
มันจะพัฒนาขึ้นเพราะว่าตัวปิติเนี่ยจะทำให้มันเป็นกำลังฌานนะเปี้ยวมันเป็นสมาธิมันจะพัฒนากำลังเพื่อให้มึงหยุด
จาก
ตัวสมาธิเนี่ยตัวสมถะเนี่ยเพื่อให้เราหยุดสงบเนี่ยสงบในระดับของสมาธิหยุดเพื่อให้เห็นความเป็นจริง อุปมาอุปไมยง่ายๆสงบระดับสมาธิคือเหมือนกระจกเงา สะท้อนให้มันเห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ก่อนเราไม่มีกระจกอะกระจกเรามีแต่มันฉาบไปด้วยโคลนฉาบไปด้วยอารมณ์ พอทีเนี้ยเราเช็ดโคลนออกเราก็จะเห็นเลยว่าสิ่งเงาในกระจกยืนส่องกระจกอยู่เนี่ย ไม่ใช่เราแน่นอน มันเป็นสิ่งที่สะท้อนออก แต่เรารู้แล้วว่าเหตุของมันเนี่ยมาจากไหน มันสะท้อนออกจากตรงไหนเพราะฉะนั้นเราไม่ได้หลงเชื่อเงาในกระจกอีกต่อไปเพราะเหตุของมันอยู่ตรงเนี้ย เหตุของมันคือจิตนี่เอง
เริ่มเห็นนี้ใช่ไหมคะที่ไม่ใช่ว่าปัญญา
นั่นแหละทีเนี้ย เราไม่ได้ไปพยายามยึดพยายามวางอะไรหรอกเพราะทุกอย่างเกิดจากเหตุเนี่ย เห็นม้วนหนังไหมฟิล์มอะฉายออกไปฉายออกไป แต่ละช็อตแต่ละช็อตแต่ละช็อตต่อกันเป็นเรื่องราวขึ้นมา เหมือนกันอารมณ์และความคิดการทำงานของจิตเหมือนกันเด๊ะ